สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นุ้ยจะพามาชมนะคะ เจ้าตัว 4 ประตู XLS นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะนุ้ยกำลังเตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะคันนี้นะคะ จะเดิมๆเลยนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ก็หล่อแล้วนะคะสำหรับตัว Next Gen ของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 879,000 บาทนะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะคะ มีสีขาวนะคะ สีดำนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ คันด้านข้างคันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ในส่วนของตัวรถกันเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้ได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ เป็นฟอนต์โน้ตหนังสือ FORD นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟจิ๋วสีเหลืองด้านบนนะคะ ลวดลายกระจังหน้าจะเป็นแบบตะแกรงรังผึ้งนะคะ ไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ จะเป็น LED Multi Reflector นะคะ พร้อมกับตัวไฟ C Cam นะคะ เป็นไฟ Daylight นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทางด้านล่างตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมาจากทางโรงงานเลยนะคะ ตัวครอบก็จะเป็นตัว C นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ การทำงานนะคะของไฟตัดหมอกเรานะคะ จะติดตามองศาพวงมาลัยด้วยนะคะ เหมือนในคลิปที่เห็นเลยนะคะ ทางด้านล่างตัวนี้นะคะ จะมีหูลากจูงนะคะ มาให้ 1 จุดนะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลย คิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว อันนี้จะเป็นแบบเรียบนะคะ คิ้วล้อเราเจาะกับตัวรถนะคะ ทางด้านล่างนะคะ รับประกันว่าไม่หลุดนะคะ แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนอย่างดีเลยนะคะสำหรับช่วงล่างด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบปีกนกอิสระ2ชั้นพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นABS นะคะ EBD ESP นะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ หรือว่าระบบรอมของเรานั่นเองนะคะ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ ในรุ่น 4 ประตูนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ยังมีตัวช่วยออกตัวทางลาดชันให้ด้วยนะคะมาดูที่นะคะเป็นแม็กขนาดขอบ
ตัวนี้
18 นะคะ เป็นแบรนด์ Oasis นะคะ เป็นแม็กลายก้านแบบนี้นะคะ เป็นดำเงาตัดกับสีเงินนะคะ เป็นลายยอดฮิตของเราเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์นะคะ สเปคยางนะคะ จะเป็น 265/60R18 นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง AT นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ตัวแก้มโลโก้นะคะ จะตัดโครเมียมแบบนี้นะคะ พร้อมสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะคะ แรงม้าของเขานะคะ จะอยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ตัวยกสูงของเรานะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ จะมีบันไดข้างนะคะ พร้อมใช้งานมาให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวฟิล์มเราติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้กับลูกค้าเลยนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ และรุ่น ฝาถังน้ำมันของเรานะคะ จะเป็นแบบ pop-up แบบนี้นะคะ เชื้อเพลิงนะคะรองรับดีเซลนะคะ B7 B10 แล้วก็ B20 นะคะ ตัวฝาถังนะคะ เวลาที่ลูกค้าล็อกรถนะคะ ฝาถังก็จะล็อกด้วยนะคะ เวลาที่เติมน้ำมันนะคะ สามารถปลดล็อกจากทางด้านในได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะยังมีที่เหยียบขึ้นกระบะด้านข้างด้วยนะคะสำหรับหยิบสัมภาระนะคะทางด้านหลังของตัวกระบะนะคะ กระบะ liner ของเรานะคะ อันนี้เราติดเป็นแบรนด์ฟอร์ดให้เลยนะคะ รับประกันนะคะ ความทนทานแข็งแรงแน่นอนค่ะ ขอบกระบะเราใส่ liner มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Next Gen นะคะ จะมีจุดนะคะสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ออกไปแล้วอยากติด roll bar เพิ่มเติมไม่ต้องเจาะรถเลยนะคะ เรามีช่องนะคะสำหรับการติดตั้งมาให้โดยเฉพาะเลย ตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ตัวนี้จะย้ายมาอยู่ที่ฝาท้ายแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะยังมีกล้องมองหลังนะคะ เป็นกล้องอยู่ใต้โลโก้นะคะ ทางด้านนี้ด้วยนะคะ จอแสดงผลนะคะ จะขึ้นที่ตัวหน้าจอ Sync 4A ทางด้านในรถเลยนะคะกันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมด้านในกันต่อนะคะ ว่านุ้ยได้ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ อันนี้นุ้ยได้อัปเกรดเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดิมๆของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้ได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินได้สีดำเลย ในส่วนของสีเบาะหนังนะคะ แล้วก็การเดินด้ายนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหน ตัวนี้นะคะ ตัวหน้าจอนะคะจะเป็นดิจิตอลแบบ 100% แล้วนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Sync 4A นะคะ รุ่นนี้นะคะยังมีช่องต่อสายนะคะ USB นะคะ แบบ Type A Type C มาให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ในการชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้นะคะยังมีปุ่มการปรับโหมดการขับขี่นะคะ พร้อมกับตัว Traction Control นะคะมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะเจ้าตัวกระบะ 4 ประตูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาแค่ 800,000 กว่าบาทนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีโปรนะคะ ดอกเบี้ย 0% นะคะ พร้อมชุดแต่งหล่อๆนะคะ หรือว่าโปรดาวน์เริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 49,000 บาท พร้อมชุดแต่งนะคะ ลองโทรมาคุยรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์ 992 นะคะ เดี๋ยวนี้จะทิ้งเบอร์และ ID ไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วย ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องฟอร์ดช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วส่งรถถึงหน้าบ้านเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ